เป็นสิวอักเสบ อยากเริ่มทา Benzac เดี๋ยววันนี้เภสัชเบสขอแชร์จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ไปดูกันเลยเกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองก็เคยเป็นสิวหนักมากมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องขอ
เดี๋ยวขอ insert รูปภาพสมัยปีสามกันหน่อย มา เห็นไหมฮะ <laughs> เต็มที่กับชีวิตมาตั้งแต่สิวอักเสบอุดตันนะครับ สิวหัวหนองครบเครื่องเลย แต่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้ Benzac ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วกันเนาะ ไปเริ่มกันเลยครับสำหรับ Benzac นะครับคือชื่อทางการค้าสำหรับชื่อตัวยาเนี่ยคือเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์นะครับในท้องตลาดของเราเนี่ยมีด้วยกันสองความแรงคือ สองจุดห้า กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับกลไกของตัวเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์นะครับอย่างแรกเลยคือตัวมันเองเนี่ยมีหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียซึ่งภาษาทางการแพทย์จะเรียกว่า bacteriostatic นั่นเอง อย่างที่สองนะครับตัวมันเนี่ยสามารถที่จะทำให้เซลล์ผิวหนังชั้นกำพร้าของเราที่มันแน่นๆอยู่เนี่ยมันสามารถหลวมได้ ทำให้ตัวหัวสิวของเรามันสามารถปุดออกมาแล้วก็ drain เอาหนอง drain เอาหัวสิวออกไปได้นะครับคุณสมบัตินี้เนี่ยเรียกว่า keratolytic นั่นเองอย่างสุดท้ายนะครับตัวมันเองเนี่ยเมื่อใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งมันสามารถที่จะลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะครับสำหรับอาการข้างเคียงของการใช้ Benzac นะครับอย่างแรกที่เรามักจะเจอเลยก็คือเรื่องของผิวแห้งแสบแดงลอกครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Benzac เนี่ยควรจะต้องทามอยเจอไรเซอร์อัดเข้าไปแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยคุณจะต้องมีการทาครีมกันแดดร่วมด้วยนะครับเพื่อป้องกันอาการข้างเคียงเหล่านี้นั่นเองเดี๋ยวถัดไปเนี่ยผมจะไปสาธิตวิธีการทา Benzac นะครับว่ามันทายังไงเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่วิธีการ clean หน้าของผมเลยไปจนถึงขั้นการทาครีมแล้วก็ล้างหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ อย่างแรกคือตัวสำลีเช็ดหน้า อย่างที่สองเป็น cleansing water นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เหยาะเลย
ให้มันพอชุ่มๆนะครับ แล้วก็เช็ดหน้าไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ได้เช็ดผ่านกระจกก็จะดูยากนิดนึงนะครับ อืม
อ่าโอเค หลังจากที่เราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างน้ำเปล่าสักรอบหนึ่ง พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ซับหน้าให้แห้ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทา Benzac กัน อ่ะพอเช็ดหน้าแล้วก็หน้าเริ่มแห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว Benzac ทาได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมมีสิวอยู่ หนึ่งจุดตรงนี้ ผมจะทาเฉพาะที่เนาะ เพราะผมเป็นแค่ที่เดียว แต่สำหรับคนที่เป็นสิวทั้งหน้าเนี่ยสามารถทาได้เลยนะ อืม แค่นี้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสิวเยอะคุณก็แต้มไปเลยนะครับ ห้าจุดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ส่วนมากแล้วเนี่ยก็บีบมาประมาณใหญ่กว่าเม็ดถั่ว ประมาณนิดนึงอ่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็รอ ห้าถึงสิบ นาที ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ จากนั้นผมเนี่ยจะทำการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าที่ผมใช้ประจำเนาะ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูสิวของผมกันดีกว่า เพิ่นว่าสิวของผมเนี่ยมันเป็นสิวที่สุกมากๆอยู่แล้วเนาะ พอเจอ Benzac เข้าไปแล้วก็เจอโฟมล้างหน้าเข้าไปเนี่ย มันก็เลยแตกออกเลยที่ผมไม่ได้ไปเค้นไปบีบมันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการล้างการคลีนหน้าผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปลองฝึกทำกันดูได้นะฮะ
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับคลิปการสอนทา Benzac ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับหรือว่าชอบคอนเทนต์แนวเรื่องสิวๆนะครับก็ทักมาบอกกันหน่อยเนาะแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยฮะถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ตรง TikTok หรือใน YouTube ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรผมจะลงอัปเดตทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube กับ TikTok แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ